สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสนอโซลูชันสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถยนต์สำหรับรถ BMW ที่มีฐานการผลิตตั้งแต่กลางปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า รถ บี เอ็ม ที่จำหน่ายอยู่ในปี สองพันยี่สิบ ปัจจุบันนะครับ ซึ่งหลักๆในประเทศไทยที่มีเนี่ยก็คือเป็นซีรีส์สาม จี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ซีรีส์ห้า จี สามสิบ ตัว Facelift ส่วนซีรีส์อื่นๆสำหรับ BMW เนี่ยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางเพจได้นะครับ BMW รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยมีมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือตัวรุ่นใหม่เนี่ยจะมีระบบเขาเรียกว่า RAM หรือ RAM นะครับ RAM Module เนี่ยทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานทั้งหมดของ Head Unit นะครับคำสั่งต่างๆนะครับ อย่างเช่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็โมดูลเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเสาอากาศ จี พี เอส หก Channel ก็มี แล้วก็ เจ็ด Channel ก็มีนะครับ อัปเกรดได้เลยก็คือ ถอดปลั๊ก RAM Module ตัวเดิมของเขาออกนะครับ แล้วก็ เอา RAM Module ของเขาเนี่ยมาเสียบกับ ปลั๊กช่องนี้นะครับ แล้วปลั๊กตัวนี้นะครับไปเสียบกับกล่อง RAM Module ตัวเดิมของ BMW นะครับ ก็คือเป็นการรับสัญญาณขาเข้าทั้งหมด หก Channel แล้วก็ขยายออก เจ็ด Channel นะครับ